สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ วันนี้เราไปดูภารกิจของหน่วยพัฒนาการที่ที่สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยดำเนินการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ โครงการขุดลอกแหล่งน้ำ สระเก็บน้ำ และโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง โดยการทำการขุดสระเก็บน้ำในไร่พร้อมตกแต่งคันสระของนายสมพรกุณา ราษฎรบ้านเมืองงามหมู่ที่ สิบสาม ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ